มาสอนเปลี่ยนชื่อในเกม Roblox กันนะ เริ่มแรกกดมาที่จุดสามจุดด้านขวามือ กดมาที่การตั้งค่า กดมาที่ข้อมูลบัญชีอันแรกเลย ข้อมูลบัญชี จากนั้นก็เลื่อนลงมา แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นแสดงชื่อ เราต้องได้ประมาณ1อาทิตย์ก่อนหนึ่งเราจะเปลี่ยนชื่อแต่ละครั้งได้ แล้วก็ใส่ชื่อได้เลยตรงนี้ แต่ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น แล้วก็ใส่ไป เราจะเปลี่ยนชื่อเป็นโนรินะคะ ก็เขียนไปโนริ แล้วก็ใส่หน้าอีโมจิด้วยก็ได้นะ ไม่แน่ใจว่าใส่ได้ไหม แต่ก็ใส่ไปเถอะถ้ามันใส่ได้ ก็ลองดู ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็เพิ่งเคยลองใส่ครั้งแรก ก็ไม่เคยลอง ไม่ลองก็ไม่รู้อะ ใส่เอฟเฟกต์ไฟก็แล้วกัน อ๋อ โอเค เราก็ได้เปลี่ยนชื่อโนริแล้ว อ่ะ จากชื่อที่เป็น TUTER ก่อนหน้านั้น ก็จะกลาย จากชื่อที่เป็น TUTER ตอนนั้นก็จะกลายเป็นโนริแล้ว แต่ย้ำเตือนไว้ก่อนนะ ถ้าเราอะจะเปลี่ยนชื่อได้ อย่างเช่นเปลี่ยนเป็นโนริแล้ว เราต้องรออีก1อาทิตย์ถึงเราจะเปลี่ยนชื่อใหม่ได้ แล้วก็จบละแค่นั้นแหละ บ๊ายบาย